วันนี้พี่อิ่มจะพาทุกคนมาทำสกุชชี่ Baby Three V สอง กันค่ะ เป็นรูปกระต่ายหน้ากองนะทุกคน ใครที่อยากให้ทำ Baby Three V สาม เนี่ยรอหน่อยนะทุกคน มีน้องคอมเมนต์เป็นกระต่ายเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะทำแน่นอน ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดเซฟคลิปนี้ไว้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะทุกคน ที่สำคัญเนี่ยต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาลงเนี่ยจะได้ไม่พลาดค่ะแล้วน้องๆ เนี่ยชอบกันไหมคะ ถ้าชอบยังไงฝากกดหัวใจสีดำแล้วก็รูปกระต่ายแบบนี้ให้หน่อยค่ะ ตอนนี้เนี่ยคนขอให้ทำ Baby Three เยอะมากๆเลยนะทุกคน แล้วน้องๆ เนี่ยมีตัวอื่นที่อยากให้ทำอีกหรือเปล่าคะ ยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เผื่อจะเป็นไอเดียในการทำในคลิปต่อไปค่ะ แล้วถ้าใครอยากเอาไอเดียไปทำสกุชชี่กระดาษแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ลองเอาไปทำกันดูนะทุกคน เรามาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าทำกันได้หรือเปล่า แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย